รักษาเนื้อรักษาตัวให้พ่อไปแล้วลูกนะ ขอให้พ่อโชคดีนะคะ พ่อไปแล้ว คุณพ่อคะกลับมาก่อนค่ะลูกไม่เห็นหัวพ่อค่ะ ลูกตาขวาดเลย ก็ลูกไม่เห็นจริงๆค่ะ อ่าเย็นไหมมันเป็นรางรานขึ้นมาลางไร ไม่รู้ว่ารางราน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแก่พ่อหรอกตอนพ่อไปขอลูกนะ พ่อเราดีดื้อจริงๆนะคะดิ โอ้นั่นนี่คุณผู้ชายแบบนี้คุณใจซ้ำเนาะ คุณใจซ้ำเนาะก็ว่าเร็วห้ามขอบ ที่แกพูดน่าเกลียดนะ ไม่ใช่ดอเป็นถึงนึกหรอก นอนี่คือดอนื้อนอนังดอนับนั่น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 กันนี่บอตึม อยากกี่ใหญ่อยากกี่ดังดังเลวต้องดังเลยโยลางเงินขึ้นบน ห่วงอำนาจ ตุกดิ้งตุกรัง อย่าแม่ก็แม่ประเทศชาตินี้ดีกว่าโยตามแต่เกแต่มัน เป็นนักลาเมืองขึ้นพี่น้องประชาชนมีแต่ความเดือดร้อน เฮ้ยนี่น้องจะไม่นี่น้อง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 ถ้าว่าน้องจะเป็นหลวงยักษ์ป่านนี้ในพวกเสียนั่นแล้ว ก็แสดงว่าน้องถ้าหากไม่ใช่ลูกสาวของยักษ์ต้องดีแฟนแล้ว ในพวกเสียนั่นแล้ว นั้นลงมาปีหนึ่งแหละ โยโรงเรียนปอเต้ป่านโรงเนียงมึงเกิดเหมือนกัน มันแหละต้องกินมานาน กันนี้โลกว้าวโลกไอ้เตื้อนี่มันโลกว้าวก็ไอ้ปลามันใส่พอกไปละมันมีหมอกเนี่ยโลกไอ้เตื้อนี่เป็นโตไว้ นี่นี่คนไอ้คิดกันว่าน้องเป็นยิ่งตอนนี้อายุ ก็สิบเก้าปีแล้วค่ะ แก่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  กันนี้คนยิ่งถ้าแบบอายุกันนาดนี้มันแก่เลย ไปเล่โรงพยาบาลโมติกวากตองกันสิบสี่สิมาสิบสี่สิมาสิบสี่สิมา คนแก่แก่อายุมาก็มันเกิดอยากคือแก่ นี่กูจะมันแก่มันนี่ยังยอมนมปองกัน ก็แสดงว่าพี่ดิ่งชอบดมกระป๋อง นมปอง นี่แต่นมปองกันมันสู้นมยานไม่ได้ นมปองหลังที่เรานะโยมาก็แล้ว เดี๋ยวแรงก็ไม่ไก่รุ่มมูลมันไม่รุน ไอ้นี่วันเตียงเตียงไอ้เปิดตึงไอ้เอื้อมแต่ก็ลาปอมัดลำกี้ลุดมือนี่บ้า <laughs> เย็นแมนเสียว เสียวเสียว ไอ้ยะ นี่ปลาในน้องนาเรือนเรามวนอยู่จังเราโยมาไม้กัดมาไม้แง่ไม่ไม่ไม่รวยทำกินบร ได้กันนะพอไปใหญ่บ้าปะ ชมอยากเดินทางอย่างตันนั้น จับกระบอกมากำจับ ออกกับกายันและจอมคุมพันผ้าแดดเปลียงเมื่อเตียงตรง อายะเมื่อเตียงตรง พี่น้องจะมีจะมันดังลีดังไล่ โปรดระวีระวังกันไว้ เพราะยักษ์มันมาหดสัญญาหมอเมืองพี่น้องจะบ้านนะ ปิดประตูนะลุงกรีลงกลอนยังไงดี ยักษ์มันเลยมีแต่ความเดือดร้อนไว้ นี่โมตัดยางกันยุดยุดจะมั่งกลางคืนไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน น่ากลัวจะมันมาจากนี้เลยเดือดร้อน ในที่เดียวกันนั่น โอ้ไม่ต้องมาเลย อะ หยุดตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมแรงไรที่มึงอยากกระดุกกระดิกนะรักกลัวกลัวตายหยุดตรงนั้นเลย ในที่นั้นโรคไข้ เอาละมากว้างฟังดังตัง อ่ากันตากันไว้ มากว้างฟังดังตังก็ทากันไว้ กามาไกลมีความร้องตามมา บอกความจริงอย่าล็อก บอกความตามเป็นมา อยากรู้ว่ามึงรื้อเชื่ออะไรหยุด มาเดี๋ยวกูเรียกคุณโมมาที่ไหน หลังโมโมนี่ทำใจงานน้อยงานนั้น แล้วเล่าเด็กก็ได้กวดนะหรือไม่เล่าเน่งพวกก้าวในพุงไม่ว่าใครหายเปลี่ยนนี่ได้ทันที ไปไหนก็มึงอะ จะเว้นกินก้อย ตามคำรับสั่งของเนื้อวัว อ๋อเป็นทหารผมยศอะไร เม็ดยอดเหลวผม จะเด็กยอดก็ลุย เด็กนุ่มๆมันยอดก็ลุยเพราะว่าแกเม็ดยอดพอดี ใช้ยาโดบก็ไม่ได้พ้น อันไหนพ่อจะใกล้กากแคว ไม่เคยรู้เรือกลัวไม่ได้พ้น กันเนี่ยพ่อให้ลองเล่ก้อนแจ๊กกุนตรองกุนตรอง จังหวะตรองละร้อยละร้อย กันนี้พอแจ๊กแล้วกันนี้โม่ให้มันนายร้อยมันกินแล้วไปเนียงเมียไม่ดีวะ อ่าพอเสร็จแล้วมันบอกว่ามันจะจ้าร้อยไอ้โป้ ไอ้โป้ปั่นเรือ ตุ่มเมียปกเรา อ๋อกับโลโกนั่งอย่าโอรสปัญญาใจโอ้ นู่นู่นู่เลยนู่แกงแควนนู่นู่ นี่นี่มือตอมแล้วนี่ โอ้เนี่ยโอ้น่ากลัว โอ้เป็นทหารครับเป็นทหาร เออมึงนี่ชื่ออะไรเลย ผมเจอพูดโอ้กูเย็ดแม่พูด มาก้าวไหม มันกับเออต้อยลังไอ้ควันคุยกี่มูไร อ่ะไม่เรื่อง ไปไหนก็มึงอะจะเว้นกินก้อย ตามคำรับสั่งของเนื้อวัวละเพราะก็กลัวยักษ์กี่มากี่มาเอา อย่างนั้นทำสงครามเลยหมอเหมาท่านยาหมอเมืองนั่นอยากก็กระจาดอุบาท หญ้าจอกใหญ่แล้วก็ใหญ่เลยโยหลังเลยเอิดขึ้นบนห่วงกาเวบักกงมัน แม่เอ้ยแม่ กันเหลี่ยมบ้านเมืองนี้ โยกันเตปะนี่ เนื้อร้อนเลือกเกินพี่น้องประชาชนโอ้ แสดงว่าพี่น้องประชาชนก็กลัวยักษ์กันมากยักษ์อะไรที่ก็กลัวที่สุด กลัวดุยักษ์ ทำไมคือโมยักษ์กันไหมว่ามันก้าวไปเร็วนานนี่ว่าได้ปืด แล้วโมยักษ์จริงนึ่ง ถ้าบังเกิดยักษ์ตกและกลุ่มนองวำแล้วถ้ายักษ์พิษยบแดง น่าจัดกังกัน แต่พี่น้องประชาชนที่กลัวมากที่สุดก็คือยักษ์นันทพันธ์ พี่น้องประชาชนกลัวกันมากยักษ์นันทพันธ์กับกลัวกันจังเสีย <laughs> ชัดรังเคยเล่นระบบเรา เฮ้ย กูอยากจะรู้ว่ามึงรู้จักกูหรือเปล่ากูนี่คือใคร ไม่ว่านิดนี่ไม่นิดเลยนี่ กูนี่แหละคือยักษ์นันทปานอีวักนักวะ ให้โลกก็แค่แม่ก็แม่มันดีอยู่ไม่ดินตา เออกูอยากจะรู้ว่าตอนนี้กษัตริย์ไกรเทพเนี่ยเตรียมสัญญามอบเมืองให้กูหรือยัง ไม่เราข้าวดิอะไรเราขาวอ่ะ แต่คนเราตักยาง แต่วันนี้ก็ใกล้นำยางรถมดกะแต่เราข้าวก็ไปเล่นในโรงพยาบาล อะไรก็ตากผ้าห่มเด็ก ตาเดียวโรโรก็เตรียมนักรบเตรียมนักรบครับ เออแสดงว่ากษัตริย์ไกรเทพคิดอักหลังกูก็ไม่รู้หักหลังเหงือกนะ ก็จะไม่กี่กองพันกองร้อยหรือสองคน สองคน ใคร คือยายแก่ดวงใจกับดังเจ้าโจปินผู้หญิงครับ เฮ้ย ไม่มีทาง มึงเข้าไปบอกกษัตริย์ไกรเทพเดี๋ยวนี้นะ ว่าส่งนักรบมารบกับกูที่ตรงเนี้ยกูคอยที่นี่ มึงขืนจ้าอยู่แล้วกูจะเข้าไปในเมือง กูจะเผาเมือง และจะประนางเจ้าดารารัศมีเนี่ยไปเป็นเมียกูไป บ้ากันเลยเบื้องหน้าพวกจุดลูกปลูนี่กัน โอ้จอมมารอตานาดิเวศ นายบุญจาเบตกใจไปนักนะ รับคำจอมมารไม่รอจะไปกราบท้าวราชาหน้าบัลลังก์ ไอ้หน้าบัลลังก์ โอ้ลุงปันปลือแล้วแล้วกันเลย ปันปลือหรอ โอ้ปันปลือพี่บายอยู่ พี่บายก็ส่งเป็นเหมือนกันนี่กันแล้ว โอ้แล้วทำไมแล้วกูจัดกากหักไปกันงั้น เออทีนี้กูเบิกปากไอ้โอ้ไอ้ไอ้เชียงมาเดียว ว่าปากกันจะ มันพอจนกะกู้ จนกะกู้กู้แต่ผมเอาละใจไม่แรงเลย แล้วปันปลือทีแล้วก็ไม่เป็น กูกูแต่ผมนักแรงจนมันใจโรจนโยแต่ในวังโยแต่ในรุ่น ตอนนี้หัวยักษ์มันมาแล้ว ในในปุ่นยักษ์มาเร็ว กับยักษ์มาเรียกว่า โอ้ย ยักษ์มาเรียกว่ามโนดอยู่บ้านให้มิดก็ต้องคืนเลย แล้วนายปุ่น รู้ไหมว่ายักษ์มาแล้วยักษ์ว่าไรมั้ง ว่าม่อมปอตรงนักรบ นะไป รบกับมันมันกล่าวอยู่ที่ลาดหน้าพด ถ้าเจ้าแจ้ตัวเดียวมันก้าวมาในวังแล้วมันเป้าวัง นั่นแล้วก็มันจับพระนางเจ้าดารารัศมีไปเป็นเมียมัน ถ้าบันนั้นนายพูดนะ ไปบอกนักรบไอ้มาตาเราสักเดียวผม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  จะยันอาจจะคิดหน้าปิดหน้าปม หน้าลมหน้ากันหน้าจวย หน้าตรง หน้ากงมาวิน จะเป็นครูนอกครูบาอาจารย์ทำใจเลยนะช่วยพวกเราไว้ปล่อยตอนนี้เรามีความทุกข์ในจารักนิดนะช่วยเราให้ปลอดภัยปะปิดหน้าปลอมหน้าลมหน้ากลอยไอ้ไรแล้วอาจารย์เหมือน อันบอกไอ้พี่ไอ้ผู้ดอกบาก้าวตนแล้วเออ เนี่ยคนยิง มันเว้นบ่ดีเอ้ย มันเว้นกันบ่ดีคนยิงไม่ใจเราดังจู้แลกกันที่โรตัด แลกกันที่ทีวีรูดแต่ตัวรับกันบักเลย ไม่ใจเราไรอยากมาแล้วฮะอยากมาแล้วจังมึง นี่อยากมาปลือมังเลยเดียวเอ้ย ตอนนี้มันอยู่ไหน อยู่ไหนมากล่าวอยู่นอกเมืองร่องคืนแล้วเจ้าก็มากินเหล้าโม่อยู่ อันนี้ อยากต่อเดี๋ยวมันนี่ข้าวมันได้ว่าง มันนี่เผาเบื้อง ถึงมีจับชั่วไปเป็นเมียมันร้อยจากกูแล้ว เรือกี่แตก ไปลากไว้ นี่จ้ะนะครูหมอตายายไอ้นี่ควายโพควายยาควายตาควายยายใจควายนาลัง นะครูหมอนั่งครูหมอโนราครูหมอนั่งที่นอนยบจะบุตรรา ครูหมอโนราที่นอนยบในรังกาย เราไม่กับทุกช่วยเราไว้ปลอดภัย <coughs> แค่นี้ครูหมอโนราเรานับถือเราโรแต่เราไม่รู้ ว่าแม่ที่มาลาแม่นะแม่ก็เป็นกูตนนั่น ก็นี่ลูกอีกอมลงไปทำตายข้ามก็มารอดมานานอีกอมลงรอดก็ไม่พ้นอ่าจริง แม่ที่มาลาก็เป็นกูตนโอ้ละพอกุลศรัทธาอยู่ตา แค่ รับเพลงมั่งดูนั่น ว่ากุลศรัทธาดปโยตาแก่จัตแต่ปเทปะติง เต็บแล้วจับเออจริงงอจริงงอนซ้อนแล้วเจิบเจิบมันต่อ พอว่าพอพอลงวันนี้วันนี้ ไม่นานลูกเอาลงไปที่โยนบักกี้ อันใจยังปะ ก็รับกับเดียวเลย ก็เราก็ได้ประลังมัน คนตก ช่วย ช่วยนี่มันรื้อแล้วไอ้ปอง ช่วยช่วยช่วยปอไอ้ไอ้ปลอดภัยลูกเอ้ยตอนนี้ยักษ์มันมาแล้ว โอ้ยักษ์มาแล้ว เออยักษ์ยักษ์มาแล้วลูกเอ้ย แม่เอ้ยลูกไปตายโหงนี่ควันกับมือนี้เลย ลูกลูกลูกควันกับมือนี้จ้า แม่เอ้ยแม่เอ้ยมือนวลแม่เอ้ยแม่มือมุกป่า อันใจอะจะ โอ้ แล้วน้อยเดี๋ยวมึงไปมาบอล นี่มาป่าเลย มึงเลยเดี๋ยวอันจอนตั้งตัวไปแกง ลูกมุดกันยังแกงต้มระเบิด เปรตอยู่ปานนั้นแหละคุณเติบเติบเนี่ย เด็ดพ่อเด็ดแม่ยักษ์มาแล้วหรือเปรตนะ อ๋อยักษ์มาแล้วลูกเอ้ยแม่ช่วยเหลือบ้านเมืองให้ปลอดภัยลูกเอ้ยลูกดวงใจแม่ ไอ้ยะ นานเลยจะมาจอกไป แกมันนั้นยังเอาลง <laughs> คุณรมตาตั้ง ถ้าอยากแกตายไปยังไปจูบอยู่เลย ช่วยเหลือปล่อยปลอดภัยลูกนะ พ่อไม่ต้องกลัวลูกควันกับมือที่เต็มมดแรงเลย โดนแล่ไอ้ไอ้แกนู้นนะ เสด็จแม่ก็ให้กำลังใจด้วยการจูบแม่เอ้ย ลูกหมดแรงเลยไม่เคยให้กำลังใจเลย หมดแรงนี่เปล่า
ลูกไม่กำลังใจรบยักษ์
ค่ะ
นานไปเรื่องหนึ่งแล้ว นี่พันนี้เดี๋ยวว่านี่สมมุตินะแรงปวดกาลทิพย์ถ้าว่าไม่ใจแม่มัน หมายกำลังใจถ้าเป็นคนอื่นก็ได้ไหม
ว่าปรีก็
ว่า ถ้าว่าแม่มันไม่ได้กำลังใจเดียวกันจูบกันนี่ถ้าเป็นคนอื่นก็ได้ถ้าเป็นพ่อมันได้ว่าได้ไหม
อ๋อถ้าบังเกิดว่าไม่ใจแม่ให้พ่อจูบกับปันนั้นไม่ใจ
เออนั่นแหละถ้าพ่อจูบมันได้ไหม
โอ้กำลังใจเต่ากันพ่อ
ถ้าปันนั้น นอน เลือดไปนี่เออ เราก็ยังเหมือนกัน จะนั่งแต่มุกมันเลยกัน เลือดไปนี่กูจะไว้ได้ระวังนี้ กินไม่ค่อยดีอยู่ ตรงแรกด้วยคนคนเรามันว่า อีแค่นุ่มจัดเลือดเฮ็ด กูมากำลังใจตอนนี้เออกูได้แรงกูได้ห้าเลือดไปเลยเออ เออถ้ามันนั้นพอยกกำลังใจเอ๊ะ อันใจจังมันนี่ นั่นตรงนี้เดี๋ยวเด็กกินกล้วยเลยจ้ะ กูกินมาเตะกันนู่นร่ำรอยแล้วป้าแม่เอ้ยไอ้เดี๋ยวกินกล้วยอยู่กูอยากมาเลยมาไอ้ใจนะ
โอและเราเป็นยินดีตอนนี้ที่ได้พบ หวังจะรบกับยักษ์นางหน้าดีนักหนา ข้าอยากตายนางคงจะได้วิวา และการด่าการไหวได้เหมือนใจ ต้องข้าอยากมาแล้ว
อยากมาแล้วต้องอ่ะ
เอานี่อยากมาแล้ว
แกอยากมาแล้วนี่
มากล่าวกันหยัดมาเมื่อกว้าปุ่งคว้างน่าเลือดไปนี่ เวลามันวันมีมาอิดเดียว
เฮ้ย ไปต้องไปรบยักษ์ ไปฆ่ายักษ์ให้ตายดิ
เรียบร้อย
และต้องไม่ช่วยเหลือน้อง เมื่อออกจากวัดกันมาแล้งบัดจันยากันว่าต้องช่วยเหลือกัน รบยักษ์ให้ชนะน้องได้แต่งงาน
อ๋อรอบอยากให้หนามึงได้แต่งงาน
ค่ะ
มึงได้แต่งงานแล้วกูตามมากูได้เลย กูได้เลย
จะต้องต้องการไรอ่ะ
มึงได้แต่งงานมึงนุกแต่ว่ากูตามมากูได้เลยนี่
จะต้องต้องการอะไรบอกมาเลย
นี่ก็บอกไปนะ แต่มึงต้องการนี่เอาไว้ไรอะไรก็บอกไปเลย
บอกมาเลยนี่ต้องต้องต้องการอะไรบอกเลยดอกง่ายเลย
เออวันนี้กันนั้น เออกู ไอ้เรื่องรบยากกันกูอาจรักกูรบเองก็ได้แต่ว่าถ้าบังเกิดว่ากูแต่งอยากตาย กูก็ว่ากูหลูบหน้าปากมึง นะ สักสามที
แม่เอ้ยน้องไอ้จักกิ๊บกี้
แต่ว่าจากหน้าปากตรงไอ้ตึงปลายตีนนั้น
อ๋อได้เลย
มันดีใจจังรู้เลย นี่มันมันร้อยครั้งเดียว เออเดี๋ยวมึง มึงก็ไอ้ตัวพินไว้รูปหน้าปักอีเต้าหน่วยจังจิบที่ อ่ะนี่ไอ้หมอกับอะไร จัดแม่มึงไม่เคยเป็นอบตล่ะเออไม่รู้เรื่องเรือ ไม่เคยเป็นผู้ใหญ่ไม่เคยเป็นกำนันเลยมึงไม่รู้เรื่องงบประมาณ มันเป็นเรื่องอ๋อ คนที่เคยเป็นอบตมันก็รู้เรื่องนะกูบอกเลยอาทิเช่นเราอีข้อพันนะข้ามคลอง ถ้าเราเป็นอบตไปข้อในอบตว่าเราก็ต้องการทำพันเปื่อนมาหายไม่เลยมอ เปื่อนมาหายไม่เลย แต่เราถ้าบันทึกข้อเรื่องด้นเปื่อนยกมือตั้งสภา คำได้ กันนี้โอกาสที่ได้จังมันตึงวัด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 มันตึงปากกระปลอง ต้องทำบ้าน <laughs> พอทำบ้านแสดงว่าเราได้ตั้งปันตั้งด้น แสดงว่ายิงนกนัดเดียวได้นกรอกปืน นกซองปืน อ๋อนี่เจ้ากูนะไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยกูก็อีโต้ปินเนี่ยว่าไอ้ลูกหน้าพักมันสักซับดีมันนายทิพย์นั่น ทีนี้มึงคิดกันว่าการลูบหน้าพักนะที่กูแรกว่าลูบจากหน้าพักถึงปลายตีนนะ กันนี่มาตามตั้งขอบตรงไหนที่ควรแหวมันต้องแหวนะ <coughs> อืมไอ้ต้องนี่มันปัญญาเด้อ เออทีนี้ โครงการมึงเนี่ยตอนนี้ไอ้กูจะยุ่งพูนกันอ๋ออย่าบ้านะ กูไม่ยุ่งจัดแม่มเฮ้ยตรองไม่ยืน มือไม่กระยกไม่ก้อย ไปกูตอนนี้อยากมันรอตาอยู่ที่นั่นมึงตามน้องมาเลย ไป นี่มันเป็นเดินก่อนดิ นี่มันเป็นเรื่องราวอะไรกันเลยที่มึงให้กูเดินก่อนก็ไอ้ยาเนี่ยมองไม่เข้าใจ มึงลำเลวเอวเปล่ามอ ลำเลวเอวเปล่าเนี่ยกูนี่ เห็นไหม อีตัวเป็นอีติดมีกำลัง ยักมาแต่ประนายดูแต่งเสียมาประลัง กูแต่งเสียแค่นี้มึงลำเลวเอวเปล่านะปกปองนี่ปกปอง ไปน้องไป นี่ต้องปัญญามันเก่งมันรู้จักรักพี่น้อง ไอ้ยะกูไม่ตุ่มตามแหล่เริ่มหนึ่งเราป้ากันจะนุ่มเลย ไปภูเก็ตเราเดินกันกว่ามาจากลาดภูเก็ต ห้าเลือดไปดิ เดิมตรงปันนั่นเลยคนเราเนี่ย มันปลื้มปลื้มปีปีน้องน้องเลยอยากจนคนแกนกันตุ่มกันอยากออกกูไม้หมอก็มาตุ่มเปิดไว้ไม่มี ก็มาตุ่มเปิดไม่มีนะ ไอ้ตอนนี้แต่มีพุทธวิงกูเล่ในจอกเนี่ย โมจัดจัง มา ได้ โอละรบกวนเวลาบอกนะป้าพี่น้อง สมควรเวลานะบอกนะป้าพี่น้อง มีก็บอกรองโปรดไป อย่าได้ก็บอกร้อมใจไหม หนึ่งก็ได้มีความผิดพลาดตั้งมากมาย พี่น้องโปรดไปไอ้ ยังเจตนา ไว้พอในตอนนี้มีแต่ความทุกข์ ไอ้บ่อตันนี่ปลอดจากเรื่องทุกข์ กันเสียทีเถิดนะ พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้ ไปตั้งหลายเวลา ต่อไปหน้าทุกกายปลอดภัยใจ ไอ้ทำนากากายได้ปาตี โชคดีรวยล้นกว่า กว่าผู้ไหน ไว้พอในพี่น้องโชคดีมีใจ ออละตัลกลับไปแค่ เวลาตัวได้จะก็ลาก่อน ไอ้ยาเราจะก็ลาก่อน เออพี่น้องเขาปกติปกติพอได้นะ <coughs> พูดถึงในพูดยากกันละ